งดดราม่าสักแป๊บ หลายคนอึ้งประวัติการศึกษาดิว อริสรา จบม.ระดับโลก ถึงแม้ว่าจะมีดราม่าร้อนแรงให้ตามกันแทบไม่ทันในโลกโซเชียล แต่ถ้าพูดถึงเรื่องโปรไฟล์ด้านการศึกษาของสาวแซบอย่างดิว อริสราเนี่ย บอกได้เลยค่ะว่าไม่ใช่เล่นๆ เพราะเธอคนนี้นั้นไม่ได้มีดีแค่หน้าตาและคาแรคเตอร์สุดปังเท่านั้น แต่ยังมีเส้นทางการศึกษาที่เป๊ะปังไม่แพ้กัน ดิวเริ่มต้นการศึกษาจากโรงเรียนเอกชนชื่อดัง โรงเรียนพระมารดานิจจานุเคราะห์ และโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ ก่อนจะจบระดับมัธยมจากโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในโรงเรียนนานาชาติระดับท็อปของไทย ไม่หยุดแค่เท่านั้น ดิวนั้นก็ยังได้บินลัดฟ้าไปเติมเต็มความฝันด้านแฟชั่น ด้วยการศึกษาต่อที่ Accademia Italiana Fashion Design สถาบันออกแบบชั้นนำจากอิตาลี ที่ขึ้นชื่อเรื่องแฟชั่นดีไซน์และศิลปะร่วมสมัยระดับอินเตอร์ เรียกได้ว่าโปรไฟล์การศึกษาเนี่ยก็ไม่ได้ธรรมดาจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ